ยิ้มไม่ได้เลยแสบหน้า
โอเคครับหนึ่งสองสาม
ก็เป็นมงคลสักนิดหนึ่งนะครับ ก็มา เรื่องของความรักของล้านนา นะก็จะมีในเรื่องของท่านของเจ้าดารารัศมีกับรัชกาลที่ห้านะครับ ซึ่งเป็นความรักในเรื่องของสายสัมพันธ์ วันนี้เราก็จะเริ่มกันที่นี่ครับ วัดสวนดอกนะเป็นวัดโบราณวัดหนึ่ง นะครับ อยู่ ที่คู่เมืองเชียงใหม่มา และที่สำคัญก็มีกู่เจ้านายฝ่ายเหนืออยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งจะมีสถูปที่ ของเจ้าดารารัศมีอยู่ที่นี่ นั้นเราก็จะมาเริ่มขอพรความรักกันที่นี่ครับ
นะฮะก็จะเป็นจุดที่มีความสำคัญเกี่ยวกับพระราชยาเจ้ารัศมีแล้วก็เจ้าน้อยสุกเกษมนะครับแล้วเราก็จะไปจบกันที่น้ำปิงนะฮะตรงอนุสาวรีย์ของรัชกาลที่ห้านะครับ ท่านก็เอาน้องชายคนเล็กคือเจ้าอินทนนท์ณเชียงใหม่ไปเลี้ยง ใส่ที่ผมเรียนดีกว่า
ยิ้มไม่ได้เลยแสบหน้า
โอเคครับหนึ่งสองสาม
พระเมืองเกศเกล้าเป็นเจ้านายราชวงศ์มังรายเป็นลูกชายของ พระเมืองแก้วนะครับ ท่านท่านเนี่ยก็เป็นบุคคลที่ มีมีผลงานเนาะอย่างเช่นท่านก็มาสร้างวัดนี้เลย นั้นวัดนี้เนี่ยท่านผูกพันมากแล้วก็ ถือว่าเป็นวัดประจำราชการเลยก็ได้นะครับ วัดวัดตรงเนี้ย เลยทำให้พระนางเกียวประภาเนี่ยตอนหลังท่านเลย มาก่อกู่พระอัฐิสวามีของท่านเนี่ยก็คือพระเกศเมืองเก้าเนี่ยไว้ที่วัดนี้ ด้วยที่ถือว่าเป็นวัดที่สวามีท่านสร้างแล้วก็รักวัดนี้มากนะครับ
อ่าหัวใจ
सिन्धु कावेरी जले अस्मिन् सन्निधिं कुरु। ॐ गं गङ्गायै नमः। आवाहयामि। च पुनातु। ॐ शुभं करोतु कल्याणम् आरोग्यं श्रीगर्ध्वामरुतः वृषिमादरः।
शुभं यावान्।
กวนเกษียรสมุทร แล้วก็เกิดขึ้นมานะครับ แล้วพระนางเนี่ยก็ถือว่าตัวเองเนี่ย เป็นคู่ นิรันดร์ก็คือเป็นความรักแบบนิรันดร์นิรันดรอ่ะกับพระวิษณุหรือพระนารายณ์นะครับดังนั้นไม่ว่าพระนารายณ์จะอวตารไปเป็นอะไรเนี่ย ท่านก็จะอวตาร ไปเป็นคู่ของพระนารายณ์ด้วยนะครับ อย่างเช่นพระนารายณ์อวตารไปเป็น พระราม ท่านก็อวตารไปเป็นนางสีดาอย่างเงี้ยนะครับอ่าถ้าจากดอกไม้ห้าชนิดมีคันศรทำจากอ้อยปล้องอ้อยอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่สื่อถึงความรักความหวานหอมนะครับอ่านั้นก็ประวัติของพระนางรัศมีก็เลยเป็นที่ต้องมาขอเรื่องความรักอะไรกันต่างๆ ของกลุ่มทั้งสายมูไม่มูหรือว่าคนที่รู้เรื่องอ่าคติความเชื่ออย่างเงี้ยนะครับ รวมถึงจารีตธรรมเนียมของพราหมณ์ฮินดูในการแต่งงานเนี่ยก็จะคติความเชื่อแล้วก็แบบปฏิบัติระหว่างเรื่องราวของพระวิษณุหรือพระนารายณ์กับพระรัศมีเนี่ยเอามาเป็นแบบในการทำพิธีกรรมในการแต่งงานของกลุ่มพราหมณ์ฮินดูด้วยนะครับ